The Smiling Train Conductor. Once upon a time, in a bustling town, lived a kind-hearted train conductor named Mister Putter. Every evening, as the sun began to set, Mister Putter would warmly greet his passengers. He loved his job, especially driving the train out to the quiet countryside. "All aboard," he'd call with a big friendly smile. As the train chugged along past sleepy farms and whispering trees, Mister Putter would wave to the children playing in their yards. They'd always wave back, excited to see the smiling conductor. Sometimes he'd see a farmer on his tractor, and they'd exchange a cheerful nod. Even the animals seemed to notice him. A curious cow might moo, or a flock of birds would chirp a hello. Mister Putter knew that every journey brought new faces and new smiles. He loved connecting with people, even for a brief moment, as his train carried them home. And as the stars twinkled above, Mister Putter would softly hum a happy tune, knowing he had brought a little bit of joy to everyone he met. Good night, little one. Sweet dreams.
นายสถานีรถไฟใจดี การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในเมืองที่คึกคัก มีนายสถานีรถไฟใจดีคนหนึ่ง ชื่อคุณพัตเตอร์ ทุกเย็นเมื่อพระอาทิตย์เริ่มตกดิน คุณพัตเตอร์จะทักทายผู้โดยสารอย่างอบอุ่น เขารักงานของเขา โดยเฉพาะการขับรถไฟออกไปยังชนบทที่เงียบสงบ ขึ้นรถได้แล้ว เขาร้องเรียกด้วยรอยยิ้มกว้างเป็นมิตร ขณะที่รถไฟวิ่งฉึกฉักผ่านฟาร์มที่หลับใหล และต้นไม้ที่กระซิบกระซาบ คุณพัตเตอร์จะโบกมือให้เด็กๆ ที่เล่นอยู่ในสนามหญ้า เด็กๆ มักจะโบกมือกลับอย่างตื่นเต้นที่ได้เห็นนายสถานีใจดีคนนี้ บางครั้งเขาก็เห็นชาวนาอยู่บนรถแทรกเตอร์ และพวกเขาก็จะพยักหน้าทักทายกันอย่างร่าเริง แม้แต่สัตว์ต่างๆ ก็ดูเหมือนจะสังเกตเห็นเขา วัวที่อยากรู้อยากเห็น อาจจะร้องมอ หรือฝูงนกก็จะส่งเสียงเจื้อยแจ้วทักทาย คุณพัตเตอร์รู้ว่าทุกการเดินทางนำมาซึ่งใบหน้าใหม่ๆ และรอยยิ้มใหม่ๆ เขารักการเชื่อมโยงกับผู้คน แม้แต่เป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆ ในขณะที่รถไฟพาพวกเขากลับบ้าน และเมื่อดวงดาวระยิบระยับอยู่เบื้องบน คุณพัตเตอร์ก็จะฮัมเพลงที่มีความสุขเบาๆ โดยรู้ว่าเขาได้นำความสุขเล็กๆ น้อยๆ มาสู่ทุกคนที่เขาได้พบเจอ ราตรีสวัสดิ์นะเจ้าตัวน้อย ฝันดีนะ